มะเฟือง หรือ starfruit ผลไม้ทรงแฉกน่ารักที่หลายคนมองข้าม ทั้งที่เต็มไปด้วยสารอาหารและคุณประโยชน์เพียบ 1. วิตามินซีสูง ช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน ป้องกันหวัด และต้านอนุมูลอิสระ 2. สารต้านอักเสบตามธรรมชาติ ช่วยลดอาการอักเสบในร่างกาย บรรเทาอาการร้อนใน หรือเจ็บคอ 3. ใยอาหารสูง แคลอรี่ต่ำ เหมาะกับคนที่ต้องการควบคุมน้ำหนัก และดูแลระบบขับถ่าย 4. อุดมด้วยโพแทสเซียม แมกนีเซียม และกรดโฟลิก ช่วยควบคุมความดัน บำรุงหัวใจ และดีต่อสตรีตั้งครรภ์ ข้อควรระวังสำคัญ ผู้ที่มีปัญหาโรคไต ควรหลีกเลี่ยงมะเฟือง เพราะมีกรดออกซาลิก และสารที่อาจเป็นพิษต่อผู้ที่ไตทำงานผิดปกติ สรุป มะเฟืองไม่ใช่แค่ผลไม้สวยแปลก แต่ยังเป็นผลไม้เพื่อสุขภาพ ที่กินแล้วสดชื่น ช่วยย่อย และต้านโรคได้หลากหลาย แต่อย่าลืมเช็คสุขภาพตัวเองก่อนกินนะคะ